ลองเล่าสิกฐินสมัยก่อนเป็นไงปู่ แต่ปัดบ้านปู่แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนนี่เขามีกันทุกบ้านมั้งกฐินอ่ะ
ก็มันไม่ค่อยมี มีกับคนที่เขามีเงินแท้ๆนะ
อืม
ยังมันจะแยก มันจะชนได้จ่ายนั่น โอ้แม่มุตตะไก่ละอัน
อืม
มีกันอย่างนั้น คนรวยรวยแท้ๆ ถ้าเขามีของครบเขาก็ พอใจแล้วกฐินแต่ก่อนนี่ เขาไม่ต้องเงินแสนเงินล้านอย่างเงี้ย ทีนี้โอ้ใครไม่มีเงินแสนทัดไม่ได้ ต้องให้เข้าวัดเป็นแสน
อืม
ถ้าไม่พอเลี้ยงเขาว่า แต่ก่อนเขาไม่ได้เลี้ยงกันวัดนะ เลี้ยงกันบ้านก็แห่มามาทอด ทำช่วยบุญช่วยทานกับวัดบุญเรือนนะ ว่านะ ไม่ใช่ประเด็นกันวัดตัวหมูมันจะตัวสองตัวใช่ไหม
แล้วอะไร
ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวเมียไอ้ชายมันก็ทอดทำบ้านนะ ให้หมูเขามาตัว แค่สมมติทำกินกันเอง นะ วันที่ทอดมันก็เอาเงินมากองให้เขากับหมดเลยชื่อปลาไก่มันสามไก่ มันไก่เท่าไหร่ไม่รู้ปลาไก่ตัวนี้ แต่ก่อนมันไม่แพงไงแล้วว่าเงินมันคัตมี ใครอยากมีอะไรก็มีกัน คืนกระลำวงกัน
แล้วเขาไม่มีเงินเขาเอาอะไรมาช่วยบุญกันละคนสมัยก่อน
ก็สารนี่ คนละบาทสองบาทไปคนก็ไปใช้เงินเยอะ พอดูให้สดเมื่อเย็น ไปมันคุกกับแม่มัน หายบาทเดียวฮะ โอ้ยตาย ก็ทองบาท มันแข็งไปมาริกาเดินไปสิช้ำ คนที่แก่ที่เก่าๆแท้ๆนี่ ยังได้ก็ห้าบาท มาริกา เดินกลับไปแก้ว ไม่มีรถรับส่งซะด้วยตาย แย่คนพาตะก่อนชูฉี่ก็ยอมพา ส่วนเมื่อเย็นนะ เหือแตก มาวัดจะต้องแชร์จีวรทางเย็นเนี่ยต้อง ผมจีวรเก่าๆไป ส่วนเมื่อเย็น มันไม่มีหน้าต่างกับบ้านเขา บ้านคนตะก่อนเคยเคย พัดลมก็ไม่มี เคยก็ใช้ตะเกียงจุด ทำครัวทำอะไรกันพักทำไม้ ตะจุดใต้มั่งตะเกียงใหญ่มั่งไป
อืม
ใครมีก็ยืมเขามาสองลูกสามลูกแก่งไปได้
เป็นไงบ้างสำหรับเรื่องที่เล่าไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ บาย